สวัสดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับแล้วก็ได้อยู่กับเกม ark เช่นเคยและในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาเล่น ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปท่องราตรีด้วยเจ้านี่เลยครับนี่ของเล่นใหม่ของผมเป็นไม้กวาดนะฮะที่สามารถบินไปได้ทุกที่เลยนี่ส่องดูใกล้ๆก็คือแบบเป็นไม้กวาดจริงๆอ่ะไม้กวาดทางมะพร้าวอะไรประมาณนั้นนะครับและนี่นะครับก็คือเจ้า Giant Spino นะครับอันนี้ผมเล่นไปเมื่อ part ที่แล้วนะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยโอ้โหดูออร่ามันดีแบบว่าแสบตามากเลยโคตรแดง part ที่แล้วนะครับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยได้ทำวีรกรรมไว้โหดมากเลยครับมัน 1v10 กับเจ้า Gigan น่ะก็คือ Gigan 10 ตัวและ Giant Spino แค่ตัวเดียวครับเจ้านี่เกือบชนะได้เดี๋ยวผมรู้สึกว่าสีมันแสบตาเหลือเกินเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปปรับนะฮะเพราะว่าสีตรงหลังมันเนี่ยสามารถปรับได้ครับตอนนี้มันเป็นสีแดงอ่ะมันค่อนข้างที่จะแสบตานิดนึงโอเคขี่หลังมันแล้วก็กด control ซ้ายนี่เปลี่ยนเป็นสีโอ้โหอันนี้แสบตากว่าเดิมสีเขียวเอาใหม่สีฟ้า แสบตาอยู่ดีเปลี่ยนอีก เป็นสีเอ้ยโอเคอันนี้ผมเอาออกเลยดีกว่าเพื่อความแบบสบายตานี่ครับทุกคนดูโอเคแล้วไม่ค่อยแสบตามาแต่วันนี้พระเอกของเราคือเจ้านี่เลยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปขี่กันเลยนะฮะดูความอิสระของมันนะครับไปขึ้นไปเอ้าไม่ขึ้นวะเฮ้ยนี่โอ้โหโคตรอิสระแบบว่าจะบินไปไหนก็ได้แต่ว่าบินไปแหลกไปนะฮะเพราะว่า map มันแบบ บินไป map มันก็โหลดไปอ่ะแบบโหลด texture โหลดอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าคอมผมไม่ค่อยแรงครับมันก็จะกระตุกกระตุกนิดนึงนะฮะแต่ว่าโคตรอิสระเดี๋ยวปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ยเอ้ยเฟี้ยวอยู่ไปลอยได้นี่เรามาทักทายกับเจ้าอะไรลืมชื่อแล้ว let's go ไปไปไป เดี๋ยวเราไปหาไดโนเสาร์แกล้งกันดีกว่านี่ทีเล็กตัวนี้ผมเจอละเดี๋ยวผมจะจอดไม้กวาดไว้ตรงนี้นะครับ ไม้กวาดบินได้จอดไว้แล้วผมจะมายิงธนูยาสลบใส่เจ้าทีเล็กนะฮะเดี๋ยวพอมันมาใกล้เราเนี่ยเดี๋ยวเราขี่ขึ้นขี่เจ้านี่เลยโอเคตั้งไว้ในที่ที่เราน่าจะมาเราน่าจะหนีมาทันอยู่นะไปไหนแล้วทีเล็กโอ้ทีเล็กมันวิ่งไปนู่นแล้วทีเล็กมันกำลังล่ากับเจ้าตัวนั้นอยู่ครับทีเล็กเวล37นะฮะ เป็นทีเล็กเพศชาย โอเคมันเดินไปไกลแล้วเดี๋ยวผม ขี่ไม้กวาดไปใกล้ๆหน่อยดีกว่าไปแล้วมาดิทีเล็กทีเล็กอยู่ไหนโอ้ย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 ชนนี่ทีเล็กอยู่นี่นี่เดี๋ยวเรามาจอดตรงนี้ครับ จอด ลงเลย โอ้ยทีเล็กไปไกลอีกแล้วเอ๊ะไม่เห็นจอดสนิทแล้วลงง้างแล้วก็พวก โอ้ยโดน มาดีมาดีมาดีเก่งเจ๋งเหรอผมยิงโดนนะผมยิงโดนผมยิงโดน มันมาแล้วเอ้า นี่เอ้ยเอ้า ไปแล้วอะไรคำรามอะไรเดี๋ยวขอหาที่จอดแป๊บนึง โอเคหาที่จอดแล้ว easy เหรอทีนี้แหนทีเล็กเหรอ ทีเล็กเหรออย่าบักมากัดนะเว้ยยิงหาง มาดีมาดีทีเล็ก ทีเล็กเก่งเจ๋งทีเล็กเก่งเจ๋งเหรอยิงหัวเอ้ยวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ เหมือนมันจะขึ้นมาเลยอะเมื่อกี้ลากหัวคม ลากหัวคมๆไม้กวาดอยู่ไหนวะไอ้กวาดอีไปเร็วเฮ้ยเกือบแม่งมันยิงบนไม้กวาดไม่ได้ถ้ามันยิงบนไม้กวาดได้นะผมคิดว่ามันน่าจะสะดวกมากเลยครับหมอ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 บเฮ้ยหมอบดิหมอบ เราหมอบเสร็จแล้วเราก็ จ้วง จ้วง จ้วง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 เวล37หลับยากจังเลย มาเดี๋ยวเราต้องยิงหัว ยิงหัวมันติดบั๊กแล้วติดบั๊กเหรอติดบั๊กไอ้อ้าวว้าวว้าวเยอะเอ้ยเชี่ยตกโอ้ยโอ้ยโอเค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 มันคำรามอยู่ เรามีเวลาที่จะขึ้นไป มีเวลาที่จะขึ้นเอ้ย เอ้ยไม่กวาดตก เย้ เลยเชอ ไอ้เฉยขึ้นยังไงกูตายกูตายกูแตกแตก มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกดผิด โอเค กูตายมาเดี๋ยวเรามาลองตอนกลางคืนกันบ้างทองลาตีในตอนนี้นะครับผมได้ใส่ หมวกที่มันมีไฟฉายไว้ เพื่อความแบบสะดวกในการล่าแต่ว่าไกลๆมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้าใกล้ๆนี่คือไม่พลาดอ่ะเฮ้ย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 ไล่กันม้าลายกับ คาโน่เฮ้ยน่ารักว่ะเราช่วยม้าลายหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า ลงไปไหนกันนะเดี๋ยวขี่ไม้กวาดก่อนลงไปไหนกันเฮ้ยโอ้โหตกสูงอะเนี่ยเฮ้ยเอ้าตายดีอย่างเงี้ย เอ้าคาโน่ไม่ตายตกลงมาเจอน้ำตกครับแต่ว่าม้าลายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เอาคาโน่จมน้ำ ขึ้นมาได้ไหม เอ้ยมันขึ้นมาได้ขึ้นไม่ได้จะได้จอด เอ้ย ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้เหรอฮะ ขึ้นมาได้เหรอโดนทุกนัด เอ้ยมันกำลังฆ่าม้าลายม้าลายเรากำลังล่อไว้ให้อยู่ นี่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  นี่ ยิงหัวเอ้ยม้าลายอย่ามาทางนี้สิเดี๋ยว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 ม้าลายม้าลายอย่ามาทางนี้โอเคม้าลายวิ่งไปนู่นแล้วเอ้า คาโน่จมน้ำไปไหนคาโน่ไปไหนแล้วเอ้าคาโน่หลับ เรียบร้อยมาหลับข้างในน้ำแบบนี้ตายไหมโอ้โหมาหลับในน้ำแบบนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปหาเนื้อให้คาโน่ก่อนครับสงสัยว่าเราต้องไปฆ่าม้าลายตัวนั้นแล้วแหละไหนวะวิ่งไปไหนไม่เจอเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมลืมทางกลับแล้ว ไม่เลี้ยวไหนดี เลี้ยวขวาแล้วกันโอเคมาถูกช่างมาแล้วกันสำหรับเจ้าคาโน่นะครับถึงแม้ว่าผมจะจับมันได้นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเอามันขึ้นมาจากถ้ำได้ไงเดี๋ยวเราไปหาตัวใหม่กันดีกว่า let's go สำรวจสัตว์โลก ทำอะไรกันอะฮะ ทำอะไรกันฮะทำอะไรกัน ไม่ฆ่ากันเหรอเป็นมิตรกันเหรอ ดูเหมือนว่าจะเป็นมิตร บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าถ้าเราบินขึ้นไปสุดเนี่ยเราจะเจอกับอะไรเราจะออกไปนอกโลกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับแต่ว่าผมเคยบินมาแบบพยายามจะบินออกไปนอกโลกแล้วทีหนึ่งแต่คือมันไม่ออกครับเพราะว่ามันจะมี barrier แบบว่า barrier ใสๆกั้นไว้อยู่อันนี้ผมบินตรงขึ้นมาเลยนะเนี่ย barrier ก็คือเราไม่สามารถออกไปได้ครับ ติด ว่างั้นเถอะแล้วสำหรับทะเลล่ะเราสามารถแบบว่าออกไปเป็นโจรสลัดเลยได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบกันครับไป เนี่ยครับเราไม่สามารถออกไปเป็นโจรสลัดได้นะครับเพราะว่ามันมี barrier กั้นอยู่ก็คือ barrier แม่งเป็นโดมเลยตั้งแต่ตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นไปเป็นโดมเลยครับแล้วถูกจำกัดให้อยู่ เพียงไม่กี่เกาะแถวนี้นะฮะแต่ว่าเพียงไม่กี่เกาะนี้แม่งก็มีทุกอย่างเลยดูดีเกาะภูเขาไฟของ map Lost Island ตอนกลางคืนอย่างสวย อุ้ยบินไปใกล้ๆแต่ว่าน่าจะอยู่ได้ไม่นานครับเพราะว่ามันร้อน เดี๋ยวตัวละครเราจะตายนะฮะนี่ map Lost Island ภูเขาไฟ โว้ลาวาอุ้ย พอลาวาเจอน้ำจะกลายเป็น obsidian ใช่ไหม เหมือน Minecraft มี obsidian หรือเปล่า ไปดู มีหิน obsidian เปล่า Minecraft จะไปนรก นี่เหรอ เหมือนนี่จะเป็นหิน obsidian หรือเปล่า ใช่ไหมไม่รู้เอ้าไม้กวาดเราไปอยู่นู่นได้ไง เดี๋ยว เฮ้ย สงสัยแบบว่าเครื่องแรงครับ แบบพอเราจอดปุ๊บเหมือนเราก็โดดลงเลยอะแต่ไม้กวาดมันคือมันยังไม่หยุดไงมันก็ไปต่อเรื่อยๆนี่แล้วทุกคนเคยสงสัยไหมว่าไอ้เจ้าแท่นอันนั้นน่ะคือข้างในมันมีอะไร มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับแต่ผมเคยไปดูมาแล้วนะก็คือข้างในมันไม่มีอะไรหรอกแบบว่าเป็นแค่แท่นเอาไว้ไปไฟบอสเลยครับมีแค่แท่นนั่นแหละเอาง่ายๆแต่ผมจะพาไปดู แต่ว่าน่าจะขึ้นไปได้ไม่สุดครับเพราะว่าน่าจะติด barrier ก่อนนี่ครับข้างในมันก็ไม่มีอะไร ไม่สามารถเข้าไปได้มีแค่แสงที่เป็นลำ เอาไว้อัญเชิญบอสอันนี้ก็ภูเขาไฟ โอ้ภูเขาไฟได้ล้อมด้วยลิงน่าจะไม่มีอะไรเลยครับสำหรับคลิปเจ้าไม้กวาดอันนี้นะฮะมันแบบว่าทำให้เรามีอิสระมากขึ้นอ่ะมันผมว่ามันก็ work อยู่นะโอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปเจ้าไม้กวาดคลิปอื่นผมจะพาไปเล่นอะไรนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมขออนุญาตลาไปที่ภาพนี้แล้วกันเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดินขึ้นไปก่อน นี ผมขออนุญาตลาไปที่ภาพนี้แล้วกันครับบ๊ายบายครับ